สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับชวนกูจังนะฮะวันนี้นะครับชวนกูจังจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปออกกำลังกายกันออกเดินทางไปเที่ยวกันแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองตอนนี้น้ำหนักผมขึ้นเยอะมากนะครับเลยว่าจะพาเพื่อนนะครับไปออกกำลังกายว่าจะเป็นที่ไหนไปชมกันเลยไป ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้วยจระเข้มากแล้วนะครับวันนี้เราจะพาทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับมาออกกำลังกายตอนที่บอกไปแล้วข้างต้นนะครับตรงนี้ก็อยู่ด้านหลังผมละเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบข้างก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่เขาไว้วิ่งมาราธอนกันเลยบรรยากาศตรงนี้โคตรดีบอกตรงเลยโคตรโคตรดี ดูดิ โอ้ตอนนี้ลมก็ โอเคเลยนะถ้ามาตอนช่วงเย็นตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันเลยครับผมป่ะ วันนี้ผมต้องผอมครับ เว้ย บาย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  วันนี้เป็นการวิ่งครั้งแรกของผมครับ หอบเหมือนกัน โอ้ย เป็นครับบรรยากาศรอบข้าง กินขาด ตรงนี้ก็จะขึ้นชื่อครับจะทุกๆปีครับ ทางบุรีรัมย์เขาก็จะจัด แข่งมาราธอนนะครับ ถือว่าเป็นงานระดับประเทศเลยนะ ทุกคนก็จะมาวิ่งที่นี่ครับ โอ้ผมว่าที่นี่บรรยากาศ ดูดิ สวยอะ โอเค ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตลาดอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือเป็น วันเสาร์ ตรงนี้ ทุกคนก็จะ มาพักผ่อน มาวิ่งกันนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าอุโมงค์แล้วนะครับ อุ้ยหอมเหมือนกันนะนี่ ตอนนี้นะครับเราก็ วิ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ประมาณสองรอบได้ครับแต่ก็ถือว่าดูดิ อย่างไกลครับพี่น้อง ดูดิ ตอนนี้ครับพระอาทิตย์ก็ เริ่มตกดินแล้วเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ไหมครับสวยงามมาก ครับ นี่ครับตอนนี้ เดี๋ยว หาอะไรดื่มก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่ตลาดกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันเลยครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับเป็นหุ่นนกกระเรียงอยู่นะครับ ทางบุรีรัมย์ก็จะขึ้นชื่อเรื่องนกกระเรียนเหมือนกันนะครับ เป็นนกกระเรียงสายพันธุ์ไทยนะครับ ถ้าใครจะมาก็มาช่วงฤดูกาลที่เขาอพยพมานะครับเขาจะมีศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์กระเรียงอยู่นะครับเห็นปะ สวย อ่าเห็นไหม ตอนนี้นะครับก็เริ่มจะใกล้เย็น แล้วนะครับ คนก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ส่วนมากก็จะมีคนที่จะมาทั้งมาวิ่งแล้วก็พาลูกหลานมาพักผ่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ส่วนโซนด้านล่างนี่ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ก็ถือว่าที่นี่บรรยากาศ ดีดีผมพูดมาหลายรอบแล้ว ดูดิ โอ้ นะครับ รถ มาเพียบเลย วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมได้ออกมาออกกำลังกายด้วย ปกติก็อยู่ใน ห้องตัดต่อเนาะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดกันครับผม ไป โซนฝั่งตลาดนะครับ ก็จะมีสาธารณะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครก็สามารถที่จะพามาพักผ่อนได้นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณะครับ ติดตรงตลาดเลยนะครับ ก็พา เพื่อนๆหรือพาครอบครัวมาพักผ่อนได้นะครับ เอาจักรยานมาปั่นเล่นก็ได้ครับ นี่ก็ถือว่าเหมาะอยู่ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ เริ่ม มีลมมาแล้วนะครับ ก็มาช่วยดับความร้อนในช่วงนี้ด้วยครับผม อ่า บรรยากาศอย่างแหลม บอกเลยครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเราก็เดินใกล้ถึงตลาดกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้ เดี๋ยวให้ผมให้ ใกล้ถึงแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ไป ตลาดแห่งนี้นะครับ ก็จะคล้ายถนนคนเดินที่อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ แต่เขาจะมีดนตรีสดนะครับ เห็นไหมเป็นเวทีนะครับ แล้วส่วนที่ ด้านหน้าของผมตรงนี้ครับ ก็จะเป็นสระนะครับ ไว้ให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวผมพาดู เห็นไหมครับ อยู่ด้านหลังผม ถือว่าสวยงามนะ ดูสิ ยังชอบอะ ตรงนี้ก็จะมีคนเขานั่งมานั่งพักผ่อนครับ ตัวอยู่ฝั่งนู้น ด้านหลังผมเนี่ยครับ ก็เขาจะพา ลูกๆครับมาพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ครับดนตรีสดเขากำลังตั้งเวทีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เขาตั้งเสร็จผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาวิ่ง
มาวิ่ง
ลดหุ่น ลดหุ่นลดหุ่น
วิ่งเสร็จแล้วก็ไปกิน
โอ้ ใช่อย่าพูดสิดีอ่ะ ถ้าผมมาตลาดที่นี่ครับผมก็จะมีเจ้าประจำของผมที่ผมชอบกินที่สุดนะครับก็คือร้านนี้ครับ ส้มตำขนมจีนเอ้ย ส้มตำยำขนมจีนนะครับ นี่ร้านนี้เลยครับเด็ดจริงนะครับ ต้องมานี่ต้องมากินยำขนมจีนทะเลครับอร่อยที่นี่ครับเมนูก็เยอะครับ นี่ครับ เจ้านี้ถือว่าอร่อยครับ คนแน่นทุกวันถ้าใครจะมาตลาดที่นี่นะครับก็จะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับถือว่าตลาดน่าเดินเที่ยวมากๆเลยครับผม
บุรีรัมย์ผมเป็นคนสุรินทร์ มาสุรินทร์ต้องกินสุรา เข้ามาสุรินทร์ แล้วไม่กินสุรา เขาเรียกกันว่าเทวดาสุรินทร์ ไม่รู้รัก ผมเป็นคนสุรินทร์ หนุ่มหล่อหลักดินยี่ธรรมดาที่ไหน สาวกรุงมาเห็นเธอก็ตกกระใจนึกว่าเขาสักไกลตัวดำๆผมอีกนิด